ในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นทางอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รวมทั้งน้องๆสภาเด็กและเยาวชนนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยสื่อสารสร้างความตระหนักรู้ร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องของ climate change หรือในเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะเราต้อง ต้องยอมรับนะคะว่าเดี๋ยวนี้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นอะไรที่ เราจะได้รับทราบข่าวสารข้อมูลกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆผ่านสื่อช่องทางต่างๆนะคะแล้วก็
ที่ที่มี ในประสบการณ์การทำงานที่จุ๋มได้เกี่ยวข้องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็คือในจังหวัดที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ได้ร่วมเป็นคณะกรรมการโทษค่ะ คณะทำงานที่มีการ การทำงานร่วมกันในหลายภาคส่วนค่ะ แล้วก็มีทีมของอาจารย์มชนะคะ มาร่วมในการที่จะคิดว่า คิดคำนวณปริมาณการปล่อยก๊าซของก๊าซเรือนกระจกของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งพูดง่ายๆว่าทั่วทั่วประเทศตอนนี้ก็จะมีบัญชีจัดการก๊าซเรือนกระจก
แผนของประเทศเวียดนามกันนะคะ ว่าเขามีการเตรียมความ
อย่าไปแย่งอย่าไปแย่งมันก็เขียนขยายความเอา
ค่ะ
จัดเตรียมไว้ ของป่าลงทะเบียน ก่อนเกิดเหตุ จะอยู่เว้นแล้วก็ไปเข้าป่าเพื่อลงทะเบียน
ทางซ้ายก็ดีทางหลังทางหน้าทางหลัง แต่ว่าถ้ามันเกิด สุ่มมุมมาทุกที่ทุกทางมาลุมในหมู่บ้านของเราเราก็ต้องมีแผนที่เราจะควบคุมเหตุได้นะเจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไอซ์สึนางสาวเปียธิดาทรงตระกูลวงศ์ค่ะ เป็นตัวแทนจากสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ พวกเราก็มาในธีมกับปัญหาน้ำท่วมในเขตเมืองนะคะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเรา เริ่มกันเลยนะคะ ซึ่งทางสภาเด็กเองนะคะ ก็ได้วิเคราะห์สถานการณ์ค่ะ แล้วแบ่งเป็น สาม ช่วงเวลาด้วยกัน ก็คือช่วงที่หนึ่งนะคะ ช่วงก่อนเกิดเหตุค่ะ ก็จะมีการติดขยะสิ่งแวดล้อม ที่เป็นขยะรีไซเคิลนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
และขณะที่เกิดเหตุนะคะ ก็จะมีการอพยพประชาชนจัดทำแอปพลิเคชันค่ะ ที่จะคอยเตือนสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการสร้างสัญญาณเตือนภัยใน
นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับคือทางผู้นำชุมชนและก็ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะครับ จะต้องคอยฟังข่าวสารนะครับ การแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับว่าตอนนี้บริเวณพื้นที่ของเราอ่ะมันมีปริมาณฝนที่ตกเท่าไหร่แล้ว
ทางสสวเองซึ่งรับผิดชอบแปดจังหวัดก็จะได้ตระเวนไป ในทั้งแปดจังหวัดนะคะในการที่เราจะไปประชุมเชิงปฏิบัติการในลักษณะอย่างนี้นะคะ ในการที่เราจะไปได้จัดเวทีให้ความรู้แล้วก็มาระดมความคิดเห็นร่วมกันในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะดังนั้น สำหรับสองวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะแล้วก็